สวัสดีค่ะ Create Activity Create Activity เป็นฟีเจอร์หนึ่งซึ่งอยู่ใน Classflow ค่ะ เมื่อเราทำการล็อกอินเข้ามาในระบบของ Classflow แล้ว หน้าต่างนี้จะปรากฏขึ้นมาค่ะ จากนั้นเราสามารถเลือกคำสั่ง Create Activity ได้โดยการคลิกที่ไอคอนหมายเลข 4 Create Activity ค่ะ หน้าตาจะเปลี่ยนไปค่ะ จะสังเกตเห็นว่าจะมีคำสั่งต่างๆให้เลือก คำสั่งแรกค่ะ Activity ผู้ใช้สามารถเลือกรูปแบบของคำถามหรือว่าเกมได้ตามความต้องการค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เลือก Change Activity ค่ะ จะปรากฏรูปแบบต่างๆให้เลือกค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การจำแนก เกม Crossword Flashcard หรือว่าเกมจับคู่ต่างๆ สำหรับตัวอย่างในวันนี้เราจะขอเลือกใช้ในส่วนของเกม Word Search ค่ะ เลือกคำสั่ง Word Search จากนั้นเราแค่พิมพ์คำศัพท์ลงไปในกล่องช่องว่างค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คำศัพท์ทั้ง 10 คำศัพท์พร้อมใช้งานแล้วค่ะ จากนั้นผู้ใช้เพียงแค่เลือกสีของ background ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการเลือกธีมสีไหนนะคะ มีสีฟ้า สีเขียว สีม่วง สีส้ม และสีชมพูค่ะ สำหรับวันนี้จะขอเลือกใช้ธีมที่เป็นสีส้มค่ะ ผู้ใช้สามารถเลือกธีมอื่นได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการเลือกรูปภาพที่อยู่ใน Library เราสามารถคลิกที่ Library ได้ และเลือกรูปภาพได้ สร้างเป็นธีมตามที่เราต้องการค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สำหรับวันนี้เราพูดถึงเรื่องของคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับ animals นะคะ ขออนุญาตเลือกเป็นรูปสุนัข ผู้ใช้สามารถดู Preview เกมต่างๆได้ โดยคลิกที่ปุ่ม Preview ด้านข้างค่ะ คลิกปุ่ม Preview จากนั้นเลือก Let's Play จะปรากฏหน้าต่างเกมขึ้นมาค่ะ ผู้ใช้สามารถเล่นเกมบนหน้าต่างนี้ได้ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการเลือกคำศัพท์นะคะ หาไม่เจอค่ะ ยกตัวอย่างเช่น dog เมื่อเลือกแล้วคำศัพท์ดังกล่าวจะถูกไฮไลท์เพื่อแสดงให้เห็นว่าคำศัพท์นี้ได้ถูกเลือกแล้ว ในกรณีที่คุณครูต้องการส่งหน้าจอนี้ให้กับนักเรียน คุณครูสามารถทำได้โดยการกลับไปที่หน้าหลัก เปลี่ยนจากคำสั่ง Preview ด้านข้าง เป็นคำสั่งที่ชื่อว่า Deliver เลือกคำสั่ง Deliver ค่ะ จากนั้นจะปรากฏในส่วนของปุ่มส่งคำถามและคำตอบ หรือปุ่มส่งกิจกรรมให้กับนักเรียนบริเวณด้านข้างขวามือค่ะ คุณครูคลิกที่ปุ่มนี้ จากนั้นเลือกคำสั่ง All Student และคลิกส่ง สำหรับนักเรียน ที่หน้าจอของนักเรียนจะปรากฏเกมขึ้นมาค่ะ นักเรียนสามารถคลิกที่ Let's Play จากนั้นเล่นเกมตามความต้องการได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราต้องการเลือกคำศัพท์ด้านล่าง หน้าต่างจะปรากฏคำศัพท์สีส้ม และมีการขีดฆ่าหรือว่าไฮไลท์คำศัพท์ที่ถูกเลือกแล้วออกค่ะ นักเรียนสามารถเล่นเกมพร้อมกันทั้งห้องได้ โดยเพียงแค่คุณครูคลิกปุ่มส่งเพียงแค่ปุ่มเดียวค่ะ สำหรับการใช้งานนั้นเมื่อใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูสามารถสั่งเซฟไว้ได้ด้วยค่ะ คลิกปุ่ม Exit จากนั้นเลือกคำสั่ง Save เราสามารถเซฟเกมกิจกรรมนี้เพื่อไว้ใช้ในครั้งหน้าได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ